สี่ประตูสายครอบครัวนะคะวันนี้จัดให้ยกสูงสีดำนะ เป็นปี สองพันสิบแปด กับปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเงินสด สี่แสน คันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่น ค่างวดก็ หกพันหกร้อย หกพันแปดร้อย นะ ต่างกันไม่เกิน สองร้อย ออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์นะลูกค้า เหมือนกันทุกอย่างเลย เว้นแต่เลขไมล์นะคะ กับรุ่นปีนะ เดี๋ยวให้ดูด้านในคันนี้นะคะ เป็นล้อเดิมนะ มีเอ่อคิ้วกันสาดแล้วก็ไมล์อยู่ประมาณ เท่าไหร่เอ่ย หกหมื่นเก้า อ่า ฟังก์ชันด้านในเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่เป็นเบาะผ้านะ คันนี้ล้อเดิม มีปลายท่อนะคะ ค้ำซีหลบป้าย ส่วนคันนี้เป็นล้อใบพัดใหม่ สามหมื่น กว่านะคะ ฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลย แต่เป็นเบาะหนังนะ อ่ะ แผ่นเพจอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถทักมาหรือโทรมา อยากดูลูกค้าเพิ่มเติมก็ติดต่อหาน้องเอิญได้เลยนะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า